ปลาที่ก็หามาได้ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่อ้วนแต่ว่าพวกเราก็ต้องแบ่งกันกินโว้ย ไอ้คำ มีเท่าไหร่ก็กินไปเท่านั้นก่อนประทังชีวิตไปก่อนไม่ให้อดแค่นั้นแหละควายที่พวกเราเลี้ยงไว้ตอนนี้มันมีลูกอ่อนนะเว้ยแต่ว่าปู่ย่าตายายของข้าเล่าว่า ทุกๆยี่สิบสามปีอะไอ้วะไอ้คำทุกๆยี่สิบสามปีทำไมวะฮะ ก็ควายอะสิมันออกลูกมามันก็จะมีรกใช่ไหมปู่ของข้าบอกว่าให้ระวังเสือสองหัวมันจะมากินรกควายโว้ยโอ้ เรื่องบ้าบอคอแตกเสืออะไรแต่มีสองหัวแล้วไอ้คำเอามึงไม่เชื่อกูเลยไอ้ดำมีจริงๆนะปู่ของข้าบอกนะเฮ้ยไอ้คำไอ้ดำ ช่วยกูทำปลาก่อนเออเออฟังไว้ไม่เสียหายเว้ยกันไม่ดีก็แก้เว้ยเฮ้ย วันต่อมาขณะที่ไอ้แดงกำลังลากท่อนสูงอยู่นั้นเฮ้ยลากเหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนักเฮ้ยตัวอะไรวะอือยู่ข้างบนนั่นมันตัวอะไรวะเรื่องออกตอกเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่แกมีลกควายให้ข้ากินไหมวะเฮ้ยเอาลกควายเลิกข้าไม่มีข้ามีแต่ลกแมวแกจะเอาไหมล่ะเฮ้ย เอาอย่างนั้นแกก็ต้องเป็นอาหารของข้าฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญอย่ากินข้าเลยข้ามีเมียสิบสี่คนกับลูกอีกสองโลอย่ากินข้าเลยท่านอ่ะเมียสิบสี่คนเลยเออได้ได้นึกว่าข้าสงสารไอเด็กน้อยตามดำแล้วกันถ้าอย่างนั้น ก็ต้องเอาจมูกมาแลกเปลี่ยนกับข้าเฮ้ยจมูกข้าเฮ้ย อ่ะอ่ะได้ได้ได้เพื่อความอยู่รอดของข้าเออเอาไปได้หลงควายเอาจมูกก็ยังดีเฮ้ย โอ้ยเจ็บจมูกจังเลยแต่ว่าด้วยความเฉลียวฉลาดของเราก็ทำให้เราตัวรอดได้เว้ยจะไปไหนก็รีบไปไปเดี๋ยวข้าเปลี่ยนใจข้าจับแกกินนะเว้ยเฮ้ยได้ครับได้ครับท่านผู้เจริญเฮ้ยเดี๋ยวข้าไปก่อนข้าต้องไปบอกไอ้คำกับไอ้ดำว่าเสือสองหัวมีจริงเว้ยเฮ้ย เฮ้ยด้วยความฉลาดเฉลียวของเราทำให้เรารอดมาได้ น้องๆหนูๆ ก็อย่าลืมอ่านหนังสือแล้วก็ ท่องทบทวนการบ้านนี่น่าจะได้ฉลาดฉลาดนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม